ผมจะทำเมนูอาหารเช้าสำหรับเด็กๆนะครับบางทีเด็กๆชอบทาน พวกฮอทดงฮอทดอกใช่ไหมครับเราจะทำคล้ายๆรูปแบบนั้นครับแต่จะทำเป็นรูปแบบซาลาเปาแล้วก็มีหน้าตาที่น่ารักขอเรียกว่าซาลาเปาตาโตแล้วกันนะครับก่อนอื่นเรามาทำตัวแป้งก่อนเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยต้องนำไปพักนะครับแป้งก็ประกอบไปด้วยแป้งบัวแดงนะครับเกลือครับ น้ำตาลทราย แล้วก็ยีสต์ยีสต์นี่จำเป็นมากนะครับต้องใส่ฮะเอาทุกอย่างเนี่ยฮะผสมให้เข้ากันครับ หลังจากเข้ากันดีแล้วนะครับเราทำตรงกลางเป็นหลุมเล็กน้อยฮะเราจะต้องใส่น้ำอุ่นลงไปหนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิลิตรหรือว่าถ้าเกิดชั่งเป็นน้ำหนักก็หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราคนเร็วๆครับให้ของทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีฮะ หลังจากที่พอเข้ากันแล้วนะครับเราจะใส่เนยลงไปนะครับอันนี้เป็นเนยขาวนะครับแล้วก็พยายามคนนะฮะนวดให้เข้ากันครับ พอแป้งเริ่มที่จะจับตัวกันเป็นก้อนเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใช้มือนวดนะครับ นี่นะฮะค่อยๆเริ่มจับตัวกันแล้วนะครับ จะสังเกตนะฮะแป้งจะหลุดจากมือพล เราค่อยๆคลึงนวดไปเรื่อยๆนะครับ พอแป้งเนียนนะครับพอเลยฮะไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเยอะประมาณแค่สามนาทีครับได้แล้วครับใส่ชามสะอาดนะครับหาพลาสติกคลุมไว้นำไปทิ้งในที่อุ่นๆพักให้ขึ้นตัวสองเท่า หลังจากขึ้นตัวแล้วนะครับ เราทุบอากาศออกนะครับแล้วก็แบ่งเป็นชิ้นนะฮะชิ้นหนึ่งประมาณสามสิบกรัมครับ คลึงแป้งเป็นก้อนกลมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราใช้ไส้กรอกนะครับชิ้นเล็กๆนะฮะแล้วก็ผ่าหัวผ่าท้ายนะครับให้เขาบานออกได้ครับเอาแป้งแต่ละก้อนเนี่ยครับไล่ตั้งแต่ก้อนแรกที่เราทำนะฮะ โรให้เป็นลักษณะยาวๆครับ แล้วก็พันไส้กรอกครับผม วางบนกระดาษไขครับ แล้วก็พักในลังถึงครับ จัดเรียงนะครับให้สวยงามนะครับอย่าให้ใกล้กันมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวตัวแป้งซาลาเปาของเราจะขยายขึ้นมานิดหนึ่งนะครับในหม้อนะฮะลังถึงของผมผมตั้งน้ำไว้ร้อนจัดเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราเช็ดให้แห้งครับ ปิดฝานะครับ ดับไฟครับ เราจะใช้ไอ้น้ำที่เหลือเนี่ยครับเป็นการพรูฟให้ซาลาเปาเนี่ยพองตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับพรูฟซาลาเปาในลังถึงเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับซึ่งหลังจากพรูฟเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าแต่งตาให้ซาลาเปาของเรามีหน้าตาสวยงามครับทำตากันดีกว่านะครับตัวปากเนี่ยฮะคนใช้แครอทครับจะได้ปากแดงๆสุขภาพดีๆนะครับ สำหรับผมนะครับพลใช้เป็นต้นกระเทียมญี่ปุ่นนะครับ เราซอยบางๆไว้นะครับ สำหรับตาโตของเรานะครับเราก็จะใช้มะกอกดำครับปกติแล้วเด็กๆบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับมะกอกดำนะครับแต่ตัวซาลาเปาตาโตของเราเนี่ยครับจะมีหน้าตาให้เด็กๆได้หลงไหลถือว่าเป็นการที่ค่อยๆทำให้เด็กคุ้นเคยกับรสชาติของมะกอกนะครับเพราะว่ามะกอกเนี่ยนะครับเป็นต้องบอกว่า มะกอกเขาจะเติบโตแถว แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเวลาที่ทานเยอะๆเนี่ยนะครับช่วยให้กระดูกแข็งแรงนะครับป้องกันพวกโรคเลือดออกตามลายฟันได้อย่างดีนะครับ เอาแล้วล่ะเราจะเอามะกอกมาทำให้เป็นรูปลูกกระตานะครับ จะเป็นลูกกระตาได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราใช้ไข่ขาวนะครับในการติดหูติดตาให้เขานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้าแต่งตานะครับ ส่วนน้ำตรงนี้นะฮะเราก็จุดไฟอีกครั้งหนึ่งให้น้ำเดือดแล้วก็ร้อนดีครับ เอาละเราเริ่มจากปากนะครับเราทาไข่ขาวครับแล้วเราก็ติดลงไปครับ ตามด้วยลูกตานะครับ สำหรับผมนะฮะ นี่ครับ เราก็ทาไข่ขาวนิดๆนะครับ ซาลาเปาตาโตของเรานะฮะมีผมมีอะไรแล้ว น้ำร้อนดีแล้วนำกลับขึ้นไปนึ่งนะครับเป็นเวลาสิบนาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับซาลาเปาของเรานะฮะฟูดีแล้วครับพร้อมที่จะรับประทานแล้วครับ และนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของอาหารเช้านะครับเด็กๆก็สามารถพกพาติดไปในรถรับประทานได้ครับซาลาเปาตาโตครับ